8 9 7 5 0 เริ่มเลยครับ7ลบ0ตัวตั้งมากกว่าตัวลบใช่ไหมครับ มีผลลัพธ์เท่ากับ7ครับ เสร็จสิ้นในหลักนี้ หลักต่อมา2ลบ5ไม่ได้ใส่อะไรก่อนเลย ใส่ขีดไว้หลักถัดไปทางซ้ายมือ บวกอะไรครับ บวก5หลักนี้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ7ครับ เยี่ยมครับ5ลบ7ไม่ได้ เดิมมี7กลายเป็น8ใส่ขีดบวกอะไรครับ บวก2หลักนี้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ7ครับ9มีขีดกลายเป็น10 10มากกว่า6ไหม มากกว่าใส่ขีดครับ ทบ10ของ10ก็คือบวกอะไร บวก0นั่นเอง ก็ได้6เหมือนกัน จาก8กลายเป็น9มันมากกว่าใส่ขีดบวกอะไรครับ บวก1ครับ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ4ครับ จาก7กลายเป็น8มากกว่าใส่ขีดบวกอะไรครับ บวก2 6บวก2เท่ากับ8ครับ จาก2กลายเป็น3 5ลบ3เท่ากับ2ครับ แบบนี้ครับ คัด9ครับ คัด9 6 3ตัดทิ้ง7 2ตัดทิ้ง5ต้องการอีก4เหลือ2ตรงนี้ต้องได้เป็น7เนาะใช่ไหมครับ9ตัดทิ้ง7 2ตัดทิ้ง8ต้องการอีก1เหลือ6 6ต้องการอีก3เหลือ2ครับ7ลบ2ก็เท่ากับ5ผลลัพธ์ข้างล่างเป็น5ไหมครับ เป็นเหมือนกันเนาะ7กับ2 8ต้องการอีก1เป็น3 6 3ตัดทิ้ง7ต้องการอีก2ก็เป็น5ได้5เหมือนกันโอเคไหมครับ ทีนี้ครับข้อที่3คุณครูลองทำด้วยตนเองครับ